ที่ว่าเขาสั่งห้ามบินโดรน
ค่ะ
แล้วปรากฏเนี่ยทำไมขณะที่เมื่อกี้นี้ณัฐดนัยเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของ
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์โดรนก็เหมือนกับคล้ายโดรนใช้คำนี้ก่อนแล้วกันจึงไปโผล่แถวบุรีรัมย์อีกแล้วมันก็คือจุดที่เคยปะทะ
อืม ค่ะ
คือมันน่าสงสัยตรงนี้แหละฮะและอะไรรู้ไหมฮะถ้าเทียบเคียงกันกับเมื่อคืนนี้อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์
ค่ะ
คือเราก็ได้คุยกันเรื่องสถานการณ์ที่มีการปะทะกันปรากฏว่าอาจารย์ปานเทพเดี๋ยวตัดภาพเมื่อคืนนี้ขึ้นมาสักนิดหนึ่งคืออาจารย์ปานเทพทิ้งปริศนาเอาไว้อันหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับโดรน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่ในส่วนของบุรีรัมย์ที่วันนี้นัตตี้เพิ่งได้ภาพมาหรือแม้แต่ในส่วนของช่องอานม้าที่เห็นสามลำเนี่ยนะฮะ อาจารย์ปานเทพเนี่ยบอกในรายการบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับโดรนอันนี้น่าสนใจมากเพราะอาจารย์ปานเทพกำลังวิเคราะห์บอกว่าจริงๆแล้ว คือเรื่องของโดรนเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าตอนนี้ถ้าเราเนี่ยถูกสอดแนมจากเขมรมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นแอนตี้โดรนใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
แอนตี้โดรนก็เหมือนกับเป็นตัวเขาเรียกว่าตัดสัญญาณ
ค่ะ
ซึ่งไอ้จุดเนี้ยทีมงานเดี๋ยวต้องเปิดภาพเป็นโดรนที่อุบลก่อนนะสามตัวนะ เอาภาพของโดรนอุบลมาหน่อยที่สามตัวเอาขึ้นมาหน่อย ช่องอานม้าอันนี้แสงไฟไม่เกี่ยวกันเอาออกไปก่อนอย่าขึ้นสับสน แสงไฟอันนี้ไม่เกี่ยวเอออันนี้ไม่เรียกโดรนอันนี้เรียกแสงไฟ เอาช่องอานม้าที่เป็นไฟกระพริบสามอันขึ้นมาเพราะอาจารย์ปานเทพเนี่ยผมเล่าอย่างนี้แล้วเอามาเทียบกันเลยเปิดสองจอเทียบกันก่อนครับ อาจารย์ปานเทพบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ที่ต้องพูดถึงเรื่องโดรนเพราะกำลังจะบอกว่ามันมีสัญญาณว่ากัมพูชาอาจจะใช้อาวุธก็คือโดรนใช่ไหมครับเมย์
อืม ใช่ค่ะ
เข้ามาในพื้นที่เพื่อเป็นการสอดแนมทางมูลนิธิเนี่ยที่อาจารย์ปานเทพกำลังทำอยู่จึงเตรียมเรื่องแอนตี้โดรนเอาไว้ในพื้นที่ต่างๆและที่สำคัญก็คือโดรนพวกนี้เมย์เห็นบอกว่าเอาจริงมันยังขาดสำหรับทางด้านประเทศเราใช่ไหม
ใช่
ในการตรวจจับเพราะ อย่าลืมว่าถ้ามันมีโดรนสอดแนมเข้ามาเนี่ยเราก็จะต้องมีแอนตี้โดรนเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันอาจารย์ปานเทพเนี่ยยังบอกอีกว่าในลักษณะที่คุณผู้ชมเห็นทางซ้ายมือก็คือที่ช่องอานม้าอาจารย์บอกอันเนี้ยยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะฮะมันคือโดรนแน่นอนถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญก็คือที่น่าสนใจทำไมเขมรถ้าเป็นของเขมรนะทำไมถึงส่งมา สองสาม ตัวอาจารย์บอกว่าจริงๆอันนี้ยังน้อย
อืม
เขมรเยอะกว่านี้ฮะ
ค่ะ
และนี่คือต้องระวังขบวนการสอดแนมเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจำเป็นที่จะต้องมอบแอนตี้โดรนเป็นการสกัดโดรนสอดแนมของเขมร นี่ฮะเดี๋ยวมีเสียงอาจารย์ปานเทพพูดถึงเรื่องแอนตี้โดรนด้วยใช่ไหมขอย้อนกลับไปเมื่อคืนหน่อยนะถ้าเผื่อใครไม่ได้ดูตอนออนไลน์วันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูว่าถ้าเรามีแอนตี้โดรน เขมรมันจะมีเหนือกว่านี้อีกไหมเห็นบอกเขมรถ้ามันมีมันอาจจะมีเหนือกว่านี้อีกเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ฟังเสียงอาจารย์ปานเทพเมื่อคืนหน่อย สามารถบอกไหมไอ้โดรนแบบนี้มันคือโดรนเข้ามาสอดแนมหรือมันโดรนอะไรครับอาจารย์ปานเทพครับ
คือถ้าดูจากสภาพตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นอย่างอื่นนะครับนอกจากเห็นแสงอยู่ในขณะที่ตามภาพเนี่ย ดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นโดรนลาดตระเวนเพราะตอนกลางวันก็เห็นเป็นโดรนลาดตระเวนไม่ใช่โดรนโจมตีครับ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่โดรนโจมตี
แต่ซึ่งแต่แต่อย่างนี้ครับ
ครับ
ถึงแม้จะไม่ใช่โดรนโจมตี
อืม
แต่การที่เขาส่องกลางคืนอย่างนี้เนี่ยเขาเขาจะรู้พิกัดของฝั่งไทย
อ๋อ
นั่นหมายถึงว่าเขาสามารถ ยิงระเบิดเข้ามาในพิกัดในสิ่งที่เขาเห็นได้ซึ่งก็ไม่ควรทิ้งไว้ครับในสถานการณ์
ผู้ชมครับอันนี้คือบางส่วนล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติเราจะป้องกันไม่ให้เขมรใช้วิธีการเอาโดรนเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเสมือนกับอาวุธอีกชนิดหนึ่งเข้ามาสอดส่องเราจะทำยังไงตัดภาพไปที่ทางด้านของคุณจัญญวัฒน์ชาติอนุรักษ์อีกรอบหนึ่งอาจารย์เคนอาจารย์เคนเนี่ยวันนี้เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะแกเอาภาพโดรนตัวหนึ่ง
ค่ะ อืม
มาให้เราดูเห็นบอกว่าโดรนตัวนี้ให้ระวังว่า
อืม
เขมรเนี่ยมันอาจจะใช้เหมือนยูเครนหรือเปล่า
ค่ะ
เดี๋ยวต้องเปิดคลิปตัวนี้ของอาจารย์เคนให้ดูก่อนนะเพราะว่ามันจะมีโดรนตัวหนึ่งถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
ที่อาจารย์เนี่ยเอาจากคลิปมาให้ดูเป็นการโจมตีแบบในสงครามที่เขาใช้กันถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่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 อ่ะลองดูนะฮะอ่ะเปิดเต็มจอครับเต็มจอ เต็มจอครับ อย่างนี้ว่ามันมีโดรนที่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านนี่ คุณผู้ชมครับจำโดรนที่อาจารย์ปานเทพท่านเคยวิเคราะห์ให้เราฟังได้ไหมใครจำไม่เป็นไรเปิดคลิปตัวนี้วนไปก่อนทีมงานนั่นก็คือโดรนของจีน
ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยจิตใจดีแล้วซื้อให้ทหารอาจารย์บอกอย่าให้นะเพราะโดรนแบบนี้คุณผู้ชมฮะถ้าเราไปให้ทหารแล้วทหารใช้ ข้าศึกมันจะมีตรวจจับสัญญาณแล้วเวลามันตรวจจับสัญญาณได้มันจะไม่สอยโดรนกลางอากาศนะฮะมันจะรู้เลยว่าคนบังคับเนี่ยเหมือนอย่างที่เนี่ย ผู้เชี่ยวชาญส่งให้เราดูกำลังบังคับเหมือนโดรนภาคประชาชนและอยู่ๆระเบิดลงตุ้มทันทีเลย ฆ่าคนที่บังคับทันทีเลยอ่ะเดี๋ยวดูตอนระเบิดเห็นไหมฮะ แสดงว่ามันตัวข้าศึกเขาจับสัญญาณได้ว่าใครบังคับอยู่ที่ไหนถ้าเราใช้โดรนของภาคประชาชนวันนี้คุณจัญญวัฒน์เลยบอกว่ามันสำคัญตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าโดรน
ค่ะ
locator ตัดภาพไปที่อาจารย์เคนหน่อยอาจารย์เคนบอกเลยนะฮะว่าโดรนตัวหนึ่งเรียกว่าโดรน locator โดรนตัวนี้เนี่ยมันจะตรวจจับโดรนและบอกตำแหน่งของโดรนอื่นๆซึ่งจะบอกลองจิตูดอ่าเขาเรียกอะไรนะลองติจูด
ลองติจูดละติจูด
เออ
ตำแหน่ง
ก็คือถ้าเราใช้โดรนแบบธรรมดาที่เราไปมอบให้ทหารแล้วถ้าเกิดมันมีคนใช้โดรน
แวงเส้นแวงเส้นลุ้งเนี่ยค่ะ ค่ะ
director หรือโดรน locator คือตัวเดียวกัน
อืม
มันจะจับสัญญาณแล้วมันจะฆ่าเราทิ้งแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านอาจารย์เคนถึงได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ หากเป็นโดรนที่ผลิตเองไม่ใช่พาณิชย์กรณีนี้จะดีกว่าเพราะมันตรวจจับไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่
เหมือนกับมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินใช่ไหมของอาจารย์ปานเทพที่บอกว่าถ้าไปซื้อโดรนจากจีน
อืม
อันนี้จะโดนเล่นเหมือนคลิปขวามือแต่ถ้าเป็นโดรนที่เราทำขึ้นมาเองแล้ว ไอตัวที่เรียกว่า locator มันจับไม่ได้มันจะดีกว่าดังนั้นเนี่ยมันจะปลอดภัยเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาโดรนที่ซื้อมาแล้วส่งให้ทหารสภาพเราจะเป็นเหมือนกับขวามือนะฮะลองฟังเสียงทางด้านคุณจัญญวัฒน์ดูหน่อยฮะ
ปัจจุบันเนี่ยไอ้เครื่องที่ว่าตรวจจับเนี่ยไอ้ตัว
ฮะ
locator หรืออะไรใช่ไหมอันนี้หมายความว่าเขารู้รหัสของบริษัทตลาดอยู่แล้วถูกไหม
เขาก็เป็นผู้ผลิตเอง
อ่า
นะครับแล้วก็ไปซื้อเป็นผู้ผลิตแล้วก็พัฒนาอุปกรณ์ดังกล่าวด้วยโรงงานผลิตโดรนก็ผลิตอุปกรณ์ตรวจจับ
อ่า อ๋อ
ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็น เขาทำเองเขาก็รู้สัญญาณของเขา
อืมอืม
นะครับส่วนเจ้าอื่นๆเนี่ยที่จะ detect ได้แต่ไม่ได้มาจากเจ้าเขาอาจจะเป็นการเอาชิปอะไรบางอย่าง
อืม
นะครับมาลอกเลียนแบบแล้วก็เอามาติดใส่อุปกรณ์พกพามือถือก็เป็นแบบนั้นได้
อืม อืม อืมนั่นนั่นหมายความว่าเอ่อไอตัวอุปกรณ์ตัวเนี้ยที่ที่เราถ้าเกิดเราซื้อตามตลาดทั่วๆไปเนี่ยมันจะตรวจจับโดรนเขาเรียกว่าโดรนโดรนที่ใช้โดยทั่วไปได้
ฮะ โดน ผู้บริโภค consumer grade นะครับ
โดรนพัน อ่าโดรน อ่า อ่า
โดนผู้บริโภคทั่วไป
จับได้หมด
จับได้หมดนะครับ
อืมทุกยี่ห้อเลยไหมฮะ
ขึ้นอยู่กับว่าผู้ผลิตนั้น
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าดังๆนะครับก็จะเป็นเจ้าดังๆแต่ถ้าเป็นเจ้าที่ไม่ได้ดัง
อืม
เขาก็จะมีเป็น เทคนิคอื่นในการตรวจสอบ
อืม อืม
อาจจะไม่ได้เห็นเป็น detail ละเอียดถึงขนาดว่า
อืม
แบตเตอรี่หรือ serial แต่อาจจะเห็นเป็นทิศทางเป็นขนาดอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
ครับ อืม เทคนิคอื่นนี่คือมีอะไรบ้างอาจารย์ที่นอกจากจะตรวจ
อ๋อมีเยอะเลยครับมีตั้งแต่ใช้ โซน่า
ครับแล้ววันนี้อาจารย์เคนเนี่ยแกจำลองไอ้โดรน locator เนี่ยนะฮะพูดง่ายๆก็คือมันเป็นโดรนซึ่งจะตรวจจับสัญญาณข้าศึกแล้วจะรู้เลยว่าข้าศึกเนี่ยบังคับโดรนเข้ามาในรัศมีเราเท่าไหร่เนี่ยนะฮะโดยอาจารย์เนี่ยเอาจอแสดงผลขึ้นมาให้เราดูถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
เขาให้ดูเลยว่าไอ้ตัวนี้มันสำคัญแสดงว่าถ้ากองทัพเรามีเยอะๆมันก็จะดีในช่วงนี้ถูกไหมเพื่อจะได้ดูว่าไอ้โดรนสอดแนมเนี่ยที่มันเข้ามาจากเขมรเนี่ยมันมาจากไหนแต่เราห้ามใช้โดรนที่มีการสั่งซื้อเพราะจะโดนบอมได้นี่นี่นี่ฮะลักษณะก็คือมันจะเหมือนกับลาดตระเวนใช่ไหมครับเมย์
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ คือจอแสดงผลเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือจะทำให้คุณผู้ชมเห็นทั้งตัวของโดรนแล้วก็เส้นทางที่เป็นประๆและที่มันเคลื่อนไหวอะค่ะรู้เลยว่าโดรนเนี่ยบินไปในเส้นทางไหนอย่างไรอยู่ที่บริเวณจุดไหนและที่สำคัญเนี่ยรู้ด้วยว่าคนที่บังคับโดรนเนี่ยอยู่ในจุดไหน
นี่ก็เหมือนกับขวามือก็คือถ้าข้าศึกมันบินโดรน แล้วเรากำลังเปิดเครื่อง locator
ใช่
มันจะจับได้เลยว่าโดรนข้าศึกบินตรงไหนและข้าศึกบังคับอยู่ตรงไหน
สีน้ำเงินเนี่ยคือตำแหน่งคนบังคับส่วนสีแดงเนี่ยคือตัวโดรนว่าบินอยู่ตรงไหนและเส้นทางวนไปทางไหนบ้างคือรู้หมดเลยค่ะ
นี่ไงฮะ แสดงว่าถ้าเรามีตัวนี้ก็จะดี
ใช่แต่ต้องผลิตในประเทศไทยที่ไม่ไม่มีใครที่สามารถที่จะจับได้นะแต่อีกอันนึงที่เสริมเอาไว้วันนี้เสโหน่งเนี่ยบอกได้เหมือนกันแต่ไม่ต้องไปดูด้วยนะไอตัวซิมที่ใส่โดรนถึงแม้จะผลิตประเทศไทยเนี่ยซิมมาจากประเทศไหนอีกมันต้องละเอียดถึงเบอร์นั้นนะคะเออ
ใช่ โอ้โห คือเราควรจะมีตัวนี้และผลิตเอง
ใช่
ถ้าเขมรมันส่งโดรนเข้ามาเราจะได้รู้ว่าไอ้คนบังคับโดรนมันอยู่ไหน
อืมใช่
เรามีตัวนี้เราก็บอมมันได้
ค่ะ
นะฮะแต่ประเด็นอย่างที่เมย์บอกซิมที่ตรวจจับสัญญาณก็ต้องดูอีกว่าเป็นประเทศไหน
อืม
ถ้ามันเป็นพันธมิตรกับเขมรก็
อืมอืมอันตรายอีก
อันตรายอีกอ่ะพูดกันตามตรงก็อันตรายอีก
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าอาวุธแบบนี้เราก็ไม่รู้กองทัพมีเท่าไหร่เราคงเปิดเผยไม่ได้เนาะแต่เขาบอกว่าถ้าตอนนี้เรากำลังหวาดผวากันเรื่อง โดรนไส้ศึกเขมรที่กำลังบินเข้ามาสอดแนมเราแล้วไม่รู้ว่ามันติดอาวุธอะไรมาอีกหรือเปล่าเราจำเป็นต้องมีแบบนี้แล้วเดียวกันเนี่ยอันหนึ่งที่น่าสนใจคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องโดรนขอภาพ กามิกาเซ่ซึ่งไม่ใช่ค่ายเพลงนะฮะกามิกาเซ่ก็คือโดรนซึ่งอันตรายมากและอันนี้ก็หวังว่าเขมรอาจจะไม่มีหรือไม่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นายกสมาคมอากาศยานไร้คนขับแห่งประเทศไทยอาจารย์เคนบอกว่าโดรนที่ตอนนี้น่ากลัวที่สุดน่าจะเป็นกามิกาเซ่
อืม
เพราะว่าอันนี้เห็นบอกว่าความเร็วและการทำลายล้างค่อนข้างสูงนะฮะอาจารย์เคนยังบอกด้วยว่า คือกามิกาเซ่เนี่ยเป็นโดรนที่ถูกทำขึ้นมาเป็นอาวุธจู่โจมโดยเบื้องต้นเนี่ยมันเกิดจากเขาเรียกว่าสงครามที่ไม่สมมาตรฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบมากก็คือเขมรและฝ่ายเรามีศักยภาพมากส่วนใหญ่ประเทศที่ด้อยกว่ามักจะหาเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อลดความเสียเปรียบให้เราระวังโดรนกามิกาเซ่หรือเขาเรียกกันแบบภาษาผู้รู้ว่าโดรนพลีชีพลักษณะนี้คือมันจะจู่โจมเป้าหมายด้วยความเร็วและแม่นยำสามารถติดทั้งหัวรบและปืนเรียกว่าจรวดดีๆการตรวจจับ ได้เห็นบอกว่าเอาจริงคือจะไม่ทันนะฮะ
เร็วมาก
จะไม่ทันเพราะความเร็วสูงมากความเร็วของโดรนตัวนี้สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงในยูเครนมีการใช้โดรนนี้ดัดแปลงบรรทุกโดรนไปใส่รถแล้วเมื่อถึงเป้าหมายก็เปิดเครื่องทำลายทันทีโดรนแบบนี้เห็นบอกว่าสามารถดัดแปลงได้ถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
และที่สำคัญปัจจุบันมันมีวิธีการหลบหลีกการตรวจจับหรือแม้แต่การหลบการสกัดของเครื่องแอนตี้โดรนด้วยลองฟังเสียงอาจารย์เคนบอกหน่อย
เอ่อเราต้องเข้าใจก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยมีการปะทะกันเรา ต้องรู้พิกัดของเป้าหมายเนาะแล้วเราถึงจะจู่โจม
อืม อืม
นะครับแต่การรบสมัยใหม่อย่างที่เราเห็นในยูเครนรัสเซียเนี่ยเทคนิคเขาจะใช้โดรน ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเรียกว่าโดรนพลีชีพภาษาอังกฤษก็
อืม
suicide drone นะครับ
อืม
แต่ของไทยก็อาจจะประยุกต์อิงของ เอ่อเครื่องบินคามิคาเซ่ของญี่ปุ่น
อืม
ซึ่งหลักการเนี่ยมันหมายความว่าในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสงครามที่ไม่สมมาตร
อืม
หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า asymmetric war
อืม
คือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีศักยภาพสูงกว่า
อืม
นะครับเช่นยูเครนกับรัสเซียเนี่ยมีศักยภาพต่างกัน
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็จะมีแนวทางที่จะนำอุปกรณ์เทคโนโลยีที่มันลดช่องว่างตรงนี้เข้ามา
อืม
หมายความว่าในอนาคตนะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นการยิงปืนใหญ่แบบสุ่มๆแบบกราด
อืม
แต่อาจจะเป็นการใช้โดรนพวกนี้ที่เจาะจงเป้าหมายเป็น
อืม
ตึกเป็นบุคคลเป็น
อืม
จุดยุทธวิธีต่างๆของเชิงการทหารมากขึ้น
อืม
นะครับซึ่งมันหมายความว่าโดรนพลีชีพเหล่านี้ก็จะติดทั้งหัวรบ นะครับติดอุปกรณ์ ซุ่มยิงหรือปืนต่างๆ
อืม
นี่แต่บ้านเรายังไม่เจอตัวนี้
ใช่ค่ะ
บ้านเรายังไม่เจอตัวนี้